คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบน วิ่งบนสูตรที่ 4 นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบสูตรต่างๆนะครับ เพื่อเทียบกับสูตรของข้างบนได้เลยนะครับ อันนี้สูตรเข้าต่อเนื่องนะ เข้าตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 63 ครับสถิติเข้าต่อเนื่องจาก 38 งวดเป็น4 38 เป็น 39 งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับเป็น 39 งวดครับ นะครับ ก็กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของ 16 กุมภาพันธ์ครับ จะออก 781403 2ตัวล่างออก 94 นะครับ 3บวก7คงที่ครับ3บวก7เป็น 10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3คูณ3คูณ4เท่ากับ12 2บวก5เป็น 7 ได้ วิ่งบนสุด4ครับ0 1 2 3 2 7 0 1 2 3 2 7นะครับ ตัวซ้ำก็ตัดออกนะ1มีนาคม1มีนาคม6 1มีนาคม63นะครับเดี๋ยวสักครู่นะโอเค1มีนาคม63นะครับ เลข3เข้ามาเลข3เข้ามาในตำแหน่งของหลัก10นะครับรางวัลที่1นะครับ ต่อมาครับ1มีนาคม63นะครับคำนวณได้890149 890149ครับเลข4เข้ามาหลักร้อยหลัก10นะครับ16มีนาคม63คำนวณวิ่งบนออกมาได้789005 789005ครับเลข0เข้ามาหลักร้อยครับเลข9เลข5เข้ามาครบ3ตัวรางวัลที่1ครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 1 2 3 4 6 1 1 2 3 4 6 1 ครับ ลองดูนะ 1 2 3 4 6 1 นะครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0 1 2 3 2 7 0 1 2 3 2 7 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0 1 2 3 2 7 0 1 2 3 2 7 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0 1 2 3 2 7 0 1 2 3 2 7 นะครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 1 2 3 4 6 1 1 2 3 4 6 1 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 789 005 789 005 ครับ เลข 8 เข้ามา เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 901 283 901 283 นะครับ 901 283 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10 นะครับ รางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 3 4 5 6 4 9 3 4 5 6 4 9 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 89014 890149 ครับ 890149 เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 901 283 901 283 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 3 4 5 6 4 9 3 4 5 6 4 9 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 1 2 3 4 6 1 1 2 3 4 6 1 ครับ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาครบเลยครับ 6 6 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 3 เลข 4 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 0 1 2 3 2 7 0 1 2 3 2 7 นะครับ เลข 3 กับเลข 0 เข้ามาครบ 3 ตัวรางวัลที่ 1 อีกแล้วครับท่าน 16 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0 1 2 3 2 7 0 1 2 3 2 7 นะครับ เรามาดู 0 1 2 3 2 7 นะครับ เลข 2 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 789005 789005 ครับ เลข 9 กับเลข 5 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 17 มกราคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 123461 123461 123461 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 456783 456783 นะครับ เรามาดูนะครับ 456783 456 456783 นะครับ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยนะครับ เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์ 63 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 012327 012327 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 890149 890149 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 123461 123461 ครับ เรามาดู 123461 นะครับ 1 นะครับ 1 2 3 4 6 โอเค เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายนครับ 1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 456783 456783 นะครับ เลข 7 กับเลข 8 วิ่งเข้ามาครบเลยครับ 787 ครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 234505 234505 234505 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 678961 678961 ครับ เรามาดู 678961 ครับ เลข 7 กับเลข 9 เข้ามา 2 ตัวบนเลยครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 345649 345649 ครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 678961 678961 ครับ เลข 6 กับเลข 1 เข้ามา 2 ตัวบนครับเลขเข้ามาครบที่นี่ 861 861 เข้ามาครบเลยครับ รางวัลที่ 1 นะครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 456783 456783 นะครับ เรามาดู 4 5 6 7 8 3 นะครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยนะครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 5 6 7 8 2 7 5 6 7 8 2 7 นะครับ 5 6 7 8 2 7 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยนะครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วย เข้ามาครบนี่ครับ 725 เข้ามาครบเลยครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 3 ครับ เรามาดู 4 5 6 7 8 3 นะครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 3 ครับ เรามาดู 4 5 6 7 8 3 เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 5 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 2 3 4 5 0 5 2 3 4 5 0 5 นะครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยนะครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 901 283 901 283 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 5 6 7 8 2 7 5 6 7 8 2 7 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 5 6 7 8 2 7 5 6 7 8 2 7 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 386 372 2ตัวล่าง 38 ใช้หลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 7 บวก 2 7 8 เป็น 9 9 บวก 7 คงที่ 9 10 11 12 13 14 15 16 ใส่ 6 ครับ 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 9 คูณ 4 9 4 3 6 ใส่ 6 6 บวก 5 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 ได้ 6 7 8 9 6 1 6 7 8 9 6 1 นะครับ ลองดูครับ 6 7 8 6 7 8 9 6 1 นะครับ เรามาดูนะครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ 1 พฤศจิกายน 64 1พฤศจิกายน64ครับ045 037 2 9 95ครับ หลัก10บวกหลักหน่วย3บวก7เป็น10 3บวก7เป็น10 10บวก7นะครับแป๊บนึงนะครับ3บวก7เป็น10 10บวก7เป็น17ใส่7ครับ7บวก1คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0คูณ4ได้0 0บวก5ได้5 1พฤศจิกายนครับได้789 005 789005ครับเรามาดูนะครับ เลข เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เลข7ครับเลข7เข้ามาวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับ16พฤศจิกายนครับเรามาดูนะครับ032 761 032 761ครับ เราใช้ในส่วนของหลัก10บวกหลักหน่วยหลัก10บวกหลักหน่วยครับ6บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก7 7บวก7เป็น7อาจจะสักครู่นะครับเอาสีกันนะครับ7บวก7เป็น14ใส่4ครับ4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7คูณ4 7 4 28ใส่8 8บวกอีก5คงที่ครับ8บวก5เป็น13 8 9 10 11 12 13ใส่3นะครับได้เท่ากันไหมครับ4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 3 capture เลยครับ โอเค capture นะ4 5 6 7 8 3นะครับจะได้เทียบในส่วนของเลขวิ่ง ข้างบนนะครับเทียบกับวิ่งบน วิ่งบนนะครับสูตรที่4นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบสูตรต่างๆด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าแต่16กุมภาพันธ์63สถิติ39งวดติดครับโดยที่ไม่หลุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมีสูตรอื่นๆลงทยอยลงให้ก่อนนะครับสับเปลี่ยนบ้างเอาสูตรหน้ามาไว้สูตรหลังสูตรหลังไว้สูตรหน้าบ้างนะครับสับเปลี่ยนให้เห็นได้หลายๆสูตรนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ